ไอ้จิตมาไล่ทำร้ายผม
อะ อะไรนะ แล้วแกไปทำอะไรที่ชั้นนั้น
หัวหน้า มันจับผู้หญิงมาด้วยครับ
โอเคใจเย็น เดี๋ยวผมจัดการมันเอง รีบมาหาผมที่จุดรวมตัวเอก่อน
ได้ครับ ผมจะรีบไป
ได้ครับหัวหน้า เดี๋ยวผมจะรีบไปนะ แต่ว่าผมขอปรับเมาส์ก่อนนะหัวหน้า <laughs> โอเค โอ้โห เมาส์มันช้าจังวะ เอาประมาณนี้ หัวหน้าครับ ไอจิตมันไล่ทำร้ายผมครับ เรื่องนี้หัวหน้าจะพูดยังไงครับ ร้านค้าสวัสดิการ เปิดดิ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นใคร ฮะ เธอต้องการสื่ออะไรครับ ชี้ทางให้ผมเหรอครับ ทางไหนครับ นี่แหละครับ ตำราแบ่งเป็น2ประเภท 1คือกุมารทองใช้งานสร้างไว้ทำนาทำสวน ตามเจ้าของสั่ง ทำงานตอนกลางคืน อะไรวะเนี่ย สร้างขึ้นเพื่อปกป้องกันบ้านเรือนขโมย คนแปลกหน้ากุมารทองจะแปลงเป็นผีเปรตหลอกหลอนให้คนเหล่านั้นหนีไป ใช่หรือครับ ใช่หรือเปล่าครับ นี่อะไรวะเนี่ย ข้าวผัดหมูไก่ทะเล 40-50 เลยล่ะ แพงจัง ทางไหนอ่ะ ทางนี้เหรอ เบาๆนะเพื่อน โอ้โห คุณพยาบาล คุณต้องการสื่ออะไรครับ เสียงอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไง กุมารทองทำร้ายคนสร้างเพื่อให้มีกำลังแก่กล้า มีอำนาจทำร้ายผู้คนเป็นศัตรูเพราะกุมารทองเพชร ปราบ ทำได้แต่เพียงหลอกหลอนให้ตกใจกลัว หากเขาไม่กลัวก็บ่รู้ว่า จะทำอะไรได้ และเมื่อสลาย ฟ้าดิน มีทั้งทำร้ายคนตายแบบไร้ร่องรอย ทรมานจนกลายเป็นบ้าทำให้ผู้บุคคล เอ้ยไม่ใช่ผู้บุคคล ผู้บุกรุกโดยกลายเป็นนักรบเหมือนสามารถเดินออก คล้ายๆเหมือนบังคับคนใช่ไหม เป็นพลังที่พิเศษอะไรขนาดนั้น บังคับสาวๆให้สักคนได้ไหม ให้มารักกัน ไม่ได้ นะครับ ถ้าจะให้คนอื่นมารักเราเนี่ย เราต้องใช้ความจริงใจเข้าซื้อนะครับท่านผู้ชม นอ วันนี้พี่เจมาแบบว่า ข่มร้านค้าสวัสดิการ เฮ้ยหัวเราะอะไร ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ พยาบาล ไอ้ข้างในมัน ข้างในคุณออกนะเพื่อน นะ เก็บบ้างนะเพื่อน <laughs> อุ้ยเฮ้ย โอ้ มุมนี้ก็เล่น โอ้โห อาจจะหน่วงๆหน่อยนะท่านผู้ชมต้องขออภัยนะ ผมไม่ได้หยุดเลยวันนี้ เล่นเกมมาแล้วก็มาอัดต่อ คอมแบบ ทำงานหนักมาก ห้องอะไรวะเนี่ย
วันนี้เจอผู้ชายหน้าตาก็โอเคนะ แต่ท่าทางแปลกๆเข้ามาตีสนิทกับเรา ชื่อสอน ท่าทางเจ้าชู้น่าดู แต่เราดูออกนะ ว่าคนแบบนี้มันไม่น่าไว้ใจ เราก็ไม่ค่อยอยากจะสนิทด้วยเท่าไหร่หรอก เพราะดูท่าทางแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ มาริสาเองก็พยายามเตือน เรารู้นะ เธอเป็นห่วงเราใช่ไหมมาริสา ไม่ต้องห่วงหรอก ผู้ชายแปลกๆแบบนั้น เราไม่รับเข้ามาในชีวิตเราหรอก เรามีกันแค่สองคนเพื่อนกันแบบนี้แหละดีแล้ว เราไม่อยากให้ใครมาคั่นมาริสากับเรา และยิ่งถ้าจะเป็นผู้ชายคนนั้นแล้วด้วย อย่าหวัง มาริสา เธอเองก็ห่วงเราใช่ไหม ทั้งเตือนและบอกให้ระวังตัวตลอดเลย เราไม่ไปไหนหรอกนะ วัน
ใช่ นักศึกษาเตือนตลอด แต่ araya เธอห้ามหลอกเรา เข้าใจนะ โอเค อุ้ย อุ้ย ร้องอุ้ยเลยกู อย่านะ อย่านะ อย่าทำแบบนี้นิสัยไม่ดี อย่านะ อย่านะ ไปห้องนี้เหรอ โอ้ ล็อกไหมอะ ห้องนี้มีอะไรปะวะ มีรอยเลือด ลองไปทางนี้ก่อนแล้วกัน เหมือนทางนี้จะน่าจะแย่ โอ้ เป็นทางที่ดูแย่มากๆ โอ้โห อุ้ย โอ้ ในเรื่องที่ผมหลอนพยาบาลสุดแล้ว อันนี้ตกใจจริงๆ สะดุ้งเลย เขาทิ้งทางมาให้ทางเนี้ย ทำไมต้องให้เราไปทางเลือดด้วยเนี่ย โอ้ อะไรของหล่อนกันนะ เหมือนเราเก็บแผ่นอะไรได้แผ่นหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม ขอดูหน่อยดิ ไปรวมตัวจุดเอ็นแล้วเราเก็บอะไรมาไม่รู้ ค้นหาผ้ายันทั้งหมดแล้วเผาทำลาย ผ้ายันใช่ไหม เปิดได้ด้วย โอ้ โอเคฉันเชื่อ ว่าเธอต้องการบอกเราแบบนั้นนะเพื่อน แต่เธอ เบากว่านี้หน่อยได้ไหม <laughs> อะไรวะเนี่ย ขอเชิญร่วมทำบุญบริจาคโลงศพนะฮะผู้ไร้ญาติ โอ้ มาถูกได้ไงวะ เฮ้ยห้องนี้มันน่ากลัวว่ะ มันเหมือนเป็นห้องเก็บโลงศพ อุ้ย อู้ กระโดดได้ไหมเนี่ย ขึ้นดูได้ปะ ขึ้นดูไม่ได้ ฝาโลงกระเด้งเลย เหมือนเราไปทำอะไรผิดปะเนี่ย อ้าว ฮะ อุ้ยห้องนี้เหรอ นี่มันห้อง อุ้ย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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ต้องครบ5ผืนนะ ผมยังหาไม่ครบเลย ต้องออกไปหาต่ออีกใช่ไหม โอ้ อะไรของลื้อเนี่ยฮะ โอเคเฮ้ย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  สี่ โหหยิบอะไรก็เป็นเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ทุกอย่าง ตรงไหนวะนี่ปะวะ ผืนสุดท้าย เธออยู่ที่ไหน ที่นี่ไม่น่าใช่ ขอเพียงแค่เธอจงเชื่อใจ ฉันจะเผายันพยันให้นะแต่เธอห้ามหลอกเรา อะไรวะเนี่ย ลูกข่างของเด็กเล่นเหมือนจะไม่มีใครมาเล่นมานานมึงต้องตาย เก็บได้ป่าวะเนี่ย ไม่ได้ใช่ไหม ทำไมอ่ะ ทำไมต้องมีเขียนข้อความด้วยว่ามึงต้องตาย กูโดนผีหลอกตายใช่ไหม ไอ้ราม มึงออกไปเลย ไอ้ราม มึงหนีทำไม <laughs> ไหนพยันวะ ในห้องน้ำก็ไม่มีครับพยัน แล้วมันอยู่ที่ไหนอะ หรือว่าครบแล้ว ศพศพ ศพ ศพแม่งปลิวมาได้ยังไง อ๋อมันหลุดจากนี้เหรอ โอเคโอเคโอเค โอเค ครบแล้วใช่ไหม โอ้โหนี่มันเป็นห้อง ต้องเป็นห้องทำพิธีอะไรบางอย่างแน่ๆ พยัน แล้วนี่อะไรเนี่ยเราขึ้นไปยืนทำไม จบแล้วใช่ไหมอุ้ยเฮ้ย what จู่ๆก็มีอะไรไม่รู้วิ่งมาชนเรา แล้วก็ปิดประตูหนี เอ้า เอ้า อะไรวะ โอ้โหถึงกับค้างไปหนึ่งวิ เอ้า แล้วก็ถูกส่งตัวมาที่นี่ ไล่ล่าเด็กผู้หญิง อุ้ย โอ้โห ยังกับ Slender Man แล้วเด็กผู้หญิงอยู่ไหนอะ เอ้าอยู่ด้านหลัง เธอ เอ้าไปไม่ได้ โอ้โห งั้นต้องเบี่ยงทางนี้ทีนะ ประตูล็อก ล็อก ล็อก เฮ้ย ห้องนี้เหมือนเปิดได้ว่ะ โอ้โหผมต้องวิ่งวนไปใช่ไหม เวทเลย เสียงอะไรวะแสบหูจริงๆ ทางนี้ใช่ไหมทางนี้ใช่ไหม โอเคไฟฉายนี่แบบว่าไม่ต้องมีก็ได้มั้ง แม่ง เหมือนเปิดแล้วเหมือนไม่ได้เปิดอะ
เร็วมาเล่นกันมาเล่นกัน
มาเล่นกันบ้านป้าดิใครจะเล่นนะ ใครเคาะอะไรวะ ใคร ประตูนี่เหรอ ใครเคาะอะไรวะ ผมต้องหากุญแจให้เจอ ประเด็นหลักๆเลยนะ ใครเคาะอะไรก็ไม่รู้ เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ ประตูนี้เหมือนเปิดได้แต่มันเปิดไม่ได้ แล้วผมจะไปหากุญแจที่ไหนอะ มันต้องมีกุญแจสิ สักที่หนึ่ง ทางไหนวะ ใครเขาเคาะอะไรประตูเนี่ย แล้วผมจะ ไปเอากุญแจที่ไหนอะ ค้นหากุญแจเพื่อเปิดประตู อ๋อ มันมีทางลงด้านล่าง โอเค โอเค ผมรู้ละ โอเค โอเค เข้าใจละ ชัดเจนละ ชัดเจนละ เฮ้ย เบาๆดิวะ มันเคาะกระมังไงวะ โอเคครับ ต้องเดินไปทางนี้ แล้วก็ลงไปด้านล่าง ห้องไหนวะ ห้องนี้วะ เออ กูมาแล้วเนี่ย เคาะทำไมเยอะแยะวะ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มันมืดจนมองอะไรไม่เห็นเลย โหแบบมืดมาก แถมยังเดินทนโซ่อีก เอ้า โหมาที่นี่เฉย เปิดไม่ได้ เสียงโซ่นี่แสบหูมาก ห้องล็อก ล็อก เปิดได้ว่ะ ต้องมีอะไรแน่ๆ ตุ๊กตาหมีที่ดูเหมือนว่าจะมีเจ้าของแต่ด้วยสภาพมันในขณะนี้ น่าจะถูกทิ้ง ได้กุญแจมาแล้วครับ เราต้องขึ้นไปเปิดข้างบนใช่ไหม หวังว่าคงจะเป็นเช่นนั้นนะ โอ้ อาจจะแหลกๆนิดนึงครับตรงนี้นะครับ แล้วเราจะไปเปิดที่ไหนล่ะ ห้องริมนั้นใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมจะไปเปิดห้องนี้ ห้องอื่นคงจะเปิดไม่ได้ เปิดได้แล้ว โอ้โห นาฬิกาบานเลย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมเก็บเฟืองอะไรมาไม่รู้ครับท่านผู้ชม โอ้โห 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 ต้องหาอีกไม่พอ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห ปิดดิ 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 นาฬิกามันหมุนโคตรเร็ว แล้วผมจะทำยังไงอ่ะ เอ้า โอ้โห เดินชนเข้าไป เรียบร้อย พ่อคะ พ่อลูกไอ้รามเหรอ ไอ้รามลูกมึงใช่หรือเปล่า
ราม ราม
ว่าไงหัวหน้า
ครับหัวหน้า หัวหน้าระวัง
หัวหน้า
มึงยังไม่เลิกเสือกอีกใช่ไหม มึงคิดว่าจะหลบพ้นเหรอ
เออ
นี่ที่ของกู
เรื่องของมึงแต่กูจะหนีมึงตอนนี้ <laughs> ชิบหาย อาคาร33
มึงจะหนีไปไหน
กูจะหนี กูจะหนี กูจะหนีอะทำไมเล่า ไหนวะ โอเค โอ้ โอ้
มึงมานี่
โอ้ เต็มหน้า เป็นบาจำ อุ้ยวัด มึงจะหนีกูไปไหน
ราม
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 หัวหน้าระวัง
เรียบร้อยครับหัวหน้า
มึงยังไม่เลิกเสือกอีกใช่ไหม
ครับผม
มึงคิดว่าจะหลบพ้นเหรอ
ครับผม
นี่ที่ของกู
ครับผม มันมาเร็วมาก ชิบหาย ระบบเปิดประตูมันค่อนข้างลำบาก
มึงจะหนีไปไหน
กูจะหนีกลับบ้านเนี่ยชิบหาย เดี๋ยว โอเคยองนั่งยอง ไปแล้ว
มึงมานี่
ไม่มาเว้ย ตรงนี้ต้อง spacebar ใช่ไหม โอเค มันคงอยู่ข้างหลังเราใช่ไหม
หนีกูไม่พ้นหรอก
เกือบเจอมัน โอเคถ้าปีนกล่องนี่มันช้าจังเลยนะ เฮ้ยมันมาแน่ๆด้านหลัง เฮ้ยไม่เอาไม่หันดูไม่หันดู เจไม่หันดู เร็วเร็วเร็วเจเร็วเร็วอ๋อ โอ้ เข้า cutscene หรือเปล่า วัด cutscene ด้วย cutscene ด้วย อ้าว แบบนี้ก็ได้ล่ะ <laughs> โอเค นะครับ
เฮ้ย
ไอ้บุญ <laughs> ไอ้บุญก็สลบ อ้าวไอ้บุญหันหลังให้กับผมทำไม ถึงกับเงียบเลย
ฮัลโหล
เฮ้ย มึงหายไปไหนมาวะ กูไม่เห็นมึงในกล้องเลย จะหนีพวกกูเหรอ
หนีกับพ่องดิทางออกอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลย ตะกี้กูเป็นลมมึงต้องไม่เชื่อกูแน่ว่าตะกี้กูเห็นอะไรไอ้ชิบหาย
<laughs> ไอชู
มึงกลัวจนเป็นลมเลยหรือวะ
เออมึงมาแทนกูไหมล่ะ
เออ รีบทำภารกิจต่อเลยไป
พวกมึงก็คอยรับโทรศัพท์กูด้วยนะตอนกูทำเสร็จอะ
เออ กูรู้แล้ว เดี๋ยวมึงเดินออกไปก็รู้ว่าต้องทำอะไร นะ
สัตว์เอ้ยแม่งไม่น่าแพ้พนันพวกมันเลยว่ะ
ชิบหาย <laughs> ผมวิเกียรติไอ้บุญมากสุดแล้ว <laughs> เสียงโคตรกวนตีนนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนผมก็สนุกมากๆนะก็อย่ามาพบกันใหม่ในคลิปหน้ากันเนาะหวังว่าทุกท่านจะชอบกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายนะ